สวัสดีครับ สวัสดีวันที่หกมิถุนายนครับ สวัสดี FC แฟนคลับ
สร้างกับบ่มา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ย่างอ้อมรถนี่นะ
มื้อนี้อยู่ที่ศรีสะเกษครับ
ย่างอ้อมรถที่นี่แม่น
เฮ้
สอง
สวัสดีค่ะ
ย่างอ้อมรถมันเลขออกย่างอ้อมรถ
ครับ
บ่มีทะเบียน
มื้อแลงพ้อกันอยู่หนองหงส์ครับ
บ่มีเลขว่ะ ไหน ว่าแต่เลขออกแล้ว
ตอนนี้พ่อเอกกับแม่น้อยก็กลับมาบ้านแล้วครับ
ได้เอฟ ซี ทักมาว่า ในข้อรถอีหลามา มาส่องเบิ่ง
อันนี้เป็นไรตัวนี้
อืม
สุดแดง
ชุดนี้ยังชุดตัวนี้สิดีกว่าบ่
อุ้ยแม่ศิลปินสิมาบักหลายอย่างพี่นุ่นก็สิมาวันที่สิบมิถุนา
หมูนี่
เต็มเลย
ตัวกรุงเทพกับเขาก็สิจัดมาทีละคนทีละคนนะ
เบิ่งกันนะ
อันนั้นทั่วสิบสองมื้อเขาไล่สุดสิบสองมื้อเลย
ตั้งหลายมื้อเนาะ
นี่นี่เป็น
สิบสองมื้อก็บ่กล้าซื้อดอกบ่ได้นอน ซื้อได้ซะบ่ได้บ่ได้นอนจักเทื่อ
น่ากินขนเป็ดไหม
เอาออกเลย
บรรยากาศดีคักมื้อนี้
พี่ภูมิ
ครึ้ม
ให้ลูกเอาลูกไป
เอาออกให้นะ
ตลับมันนั่น
แม่น้อยมาแล้วครับ
เขาถามอยู่ว่าของถึงหรือยัง
บ่ได้ถ่ายหลาย
บำรุงกำลังด้วยเนื้อสด
พี่ภูมิถ่ายให้หน่อย
มีแต่คนถามหา
มีแต่คนถามหาครับ
บอกแล้วถามว่าเครื่องสำอางหอดไป
อ้อมดิ อ้อมยัง
ออมอยู่ในหม้อเด้
เดี๋ยวตักอ้อมให้
เออ เอาออมมา ออมเนื้อ
โอ้ยโซ่
น้ำมันคือหลายแห้งเนี่ย ฝนตกทุกมื้อเลยบ่
น้ำอันนี้ เปิดพลังงานแสงอาทิตย์ใช้เดะ
บ่มื้อนั้นมันแห้งแห้งมันลงแห้งก็เลยเปิดไอ้โซลาร์เซลล์ใส่มื้อนึง
ถ้าเปิดใช้นี่เต็ม
ปุ๊บปั๊บเอิ้นมึงเด้อมากินข้าว
เปิดโซลาร์เซลล์ใส่บัดนี้ยามมื้อแลงมาฝนก็ตก แต่บ่เปิดใส่คือสิบ่ตกขึ้นวะ
อันนี้อีหยังนี่แม่
ซื้อท่อ ซื้อท่อนิ้วเครื่องมาสิบเอ็ดท่อน
อัน อันนั้นไอ้แนวตั้งโทรศัพท์
โอ้
แบบแบบต่อแบบบ่ต่อต่อแบบบ่ใส่กาวนะ
หลายแห้งแล้วค่อยอันนั้นมันเป็นซื้อไผซื้อ
ทุบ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 เลย
บ่ต้องใช้กาวดอกเวลาเราเคลื่อนออกมันจั่ง
มันอยู่
วันนี้ว่าแต่เปิดน้ำพอแล้วเราก็ถอดถอดถอดปุ่น
แล้วตลับอันนั้นไม่ใส่วะ
มีรองเท้าขาวพร้อมตลับนั่นก็อยู่หั่นเด้
เอาไปไว้เปิดใส่ไอ้ปลาเขาได้
มีรองเท้าอันสีขาวนะที่เป็นสั้นสารสูง
กินข้าวก่อนก็ได้ตั่ว
ที่มัน นั่นมันกล่อง
หมอนอิงไปไส
ไม่ดี
หมาบักโด่ไปทางใด
นี่ดีแล้วถัก ตายไง
<laughs> หมาบักโด่
โอ้ย คลิป มาดูแล้วถามมาถามเนาะหอดไป
โอเคมองไป
โอ้ยไฟฉายหยังคือใหญ่แท้
ป๊าดสุดท้ายอีกใหญ่
ไปใส่ลุงวันสมัยตะกี้เด้
โอ้
ว่าแม่นโทรโข่ง
เอาไปใส่เบิ่งผีคนน่ะ
ใหญ่คัก
โหด
เข้าใจว่าฝาก
บ่แม่นฟาดหัวหมาสิบ่แตก
เอาไปใส่
มันคือใหญ่คักแท้
แย่งเส้นหนาจนวิ่นพุ่นแล้ว
บ่แม่นสิส่ำไฟสปอตไลต์ใหญ่พู้นบ่นี่
เออ ต้นสปอร์ตอะไร
อันนี้พากันนั่งหัวอยู่
เอ้อ ไต่กบกบสิบ่อั่นตาอันนี้บ่
ตาบอด
กบวิ่นเลย
<laughs> ตา ตาบอดเลยบ่ <laughs>
ขนาดขนาดยังเวียนยัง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 เห็นแสงจังซี่ล่ะ แต่ยังขึ้นสิซ้ำใด
เอาไปแย่งใช้เวทีแม่
มันอันละจักบาทวะนี่
ออมเนื้อมื้อนี้ครับ
มาสะพายได้เลย
เมนูเนื้อครับ มีปลานำ บ่
ขนาดยังเวียนยังแสงขนาด
เมนูบ่หลายครับมื้อนี้
โอ้ ทำไมอยู่ตั้งห่าน
ทีมงาน ทีมงานรถตู้
ก็เอาไอ้สายส่งสัญญาณ เอาไอ้ส่งสัญญาณ
บ่ เพื่อไทยอันนี้นะมันก็ใหญ่โพดมันบ่มีบ่ <laughs> มันมีน้อยกว่านี้อันมีใหญ่กว่านี้อีกบ่
แล้วถ่านใช้แบบใดนี่
ชาร์จแบตบ่
บ่คือใหญ่แท้
คือก้อนใหญ่แท้ถ่านแหม
ถูกคน <laughs> ถูกคนทีเดียวง่าย
ชาร์จ
ใหญ่คัก
นี่แล้วเป็นอาวุธเดี๋ยวก่อน
เป็นอาวุธได้พร้อม
โอ้ยมันมีแนวเสียบ
เอ๊ะชาร์จ
เออมันมีอันฉาก
ชาร์จแบตขึ้นขึ้นหม้อไฟเขาเนี่ย
ขอบพระคุณสำหรับ
ไฟสายใหญ่
ไฟสายใหญ่เด้อจ้ะคันมีใหญ่กว่านี้ก็เอามาอีกเด้อจ้ะเดี๋ยวแม่น้อย
มันต้องรอมึงยามกลางคืนเนาะ
แบก
เอ้ยแจงบอกขางเนี่ยมันขึ้น
นี่ว่าแบก
แจ้งบ่
มันเป็นคู่ขึ้นไปขึ้นสปอร์ตแรงสิเลย
คือไฟหมอลำ
แบบไฟลอกกระเทยน่ะบ่แบบไฟในหมอลำน่ะบ่
แมน
แบกขึ้นเวทีแหม
คือสิไป
อันไฟไฟอันนี้สูงๆน่ะเขาเอิ้นไฟอิหยังกับภาษาอันนี้ไฟไฟลอกกระเทยเนาะอันไฟสูงๆน่ะ
ไปหลอกกัน
สปอร์ตไลท์
ไฟไฟสปอตไลต์ใหญ่ไฟอิหยังดอกเดี๋ยวมื้อแลงจะรีวิวไฟสายใหญ่
มีช่วยสายเงีย
ว่าสิแรงขนาดไหน
พุ่มยังพุ่มไม่บอกมันอิงเรื่องที่ไม่เว้าเรื่องที่
นี่ครับบรรยากาศทุ่งนาอุปามอนยิ่งไปใส่มองมากินข้าว
มันบ่ค่อยแข็งแรงแม่นบ่
แมนแล้วมันคือนี่
นี่ค่ะมันกินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อครับองค์หญิงห้ามกินก้อยเด้อ กินดิบหลายบ่ดี กินสุก
ดีโพดเพิ่มเพิ่มเลือด
เพิ่มเลือดบ่
แม่นผู้ใดเลือดน้อยกินก้อยหลายหลาย
น่ะ <laughs> นั่นว่าซั่น
แม่นบ่
แม่นพวกเลือดจางเลือดหยังนี่เขาให้กินก่อยครับ
อาหารประจำทีมมันให้กินจั่งใด
แต่ว่ามันก็มีโปรตีนมีอิหยังก็เนื้อมันดีเดะเนาะ
อืม
ซอยจุ๊
เอาเก้าอี้มานั่งเก้าอี้มาเด้อ
พี่ท่ายังซอยจุ๊มื้อนั้นแม่นบ่
แม่น
ไผเกาะ
เราเรากินซอยจุเรามีมีปรัชญาพร้อมได
พี่ท่า อัน ว่าที่นายก
อืมหั่นเนื้อจั่งใดเป็นปรัชญาความแหลมคมความอิหยังของเราก็ว่าไปเว้าเรื่องเหล้าอิหยังเกาะเว้าเรื่องเหล้าเทื่อเดียวเหล้าขาดตลาด
อืออือไปเฮ็ดบุญจักแม่นฝนจักอิหยังโอ๊ยหอบหน้าหอบหลังอยู่จักแม่นทรหดอดทนแรงดินก็เหนียวเหนียวติดตีนบัดนี้
เมื่อวานแพบ้านแวะผ่านเฮามาผ่านบ้านลุงพลเนาะ
อืม
ว่าสิจอด
คือบ่จอด
มาหน่อยไปทำอะไรบ้านลุงพล
<laughs> จอดถ่ายคลิปแม่น้อยมาอะไรบ้านลุงพล <laughs> คนก็สิเบิ่งดี
เหตุใดเหตุใดไม่หมายถึงว่าลุงพล
ผ่านช่วงนั้นพอดีเดะ
แล้วก็พากันเล่นตากฝนว่าซั่น
มื้อแลงครับ พ้อกันอำเภอหนองหงส์ครับ
จะพาไปเอาเก่งขึ้นไปอันนั้นเนาะ กลาง
หลังจากที่ เลื่อนทำการมามื้อหนึ่งครับ
มาไปนั่ง
กินกินกิน
มอนไปใส่มอนสิไปหาอันนั้นบ่
ไปสิมา
บัดนี้สิมาตอนนี้บ่
เล่นอ่าน
มื้อแลงก็ สิใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครับบ่เกินสามชั่วโมงในการเดินทางครับ
อมตุ้งบ่ อมฟันบ่
แซ่บ
แป๊บเดียว
อ่อมแซ่บ
เดี๋ยวพักมันเละหมด
ขอบคุณเครื่องจับแมลงวันครับ เพิ่นส่งมาให้ครับ
บ่เคยเห็น
เราบ่เคยเฮ็ด
มันก็ออกตัวกันเลยบ่
ครับ
ครับ
สองเครื่องครับ
ก็เลยว่า
แซ่บอยู่ปะนาง
สอนไปเรื่อย
ดีหลาย ๆ ครับ
แตกแล้วเนี่ย
แมงวันหายไป ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เออแบบเพราะว่ามันบ่อยู่แหม
แต่ว่าเรื่อง
โดมาแล้วบักโด
เออมามือปิดมือปิดวง
บักโดนี่ได้ข่าวว่าสุดยอดแรง งูงูเข้ามาบ้านก็
งูครับงู งูเข้าบ่ได้
เข้าบ่ได้กัด
ขี้เข็บก็เข้ามาบ่ได้
ขี้เข็บใหญ่เข้ามาก็กัด
มันขาหมด
มันฆ่าเบิดเลย พวกสัตว์อันตรายนะครับ
สุดยอดเนี่ย
เฝ้าบ้านได้สุดยอดอีหลีครับ
แล้วก็เห็นนี่เฮาเฮายังบ่เห็นนะมันเห็นก่อนมันแล่นใส่เลย
มันย้านเขามากัดเรา
อืม
อืม
บ่ให้เข้าพื้นที่เลย
มีงูมีหยังเข้ามานี่บักโดจัดการเลย
มื้อนั้นขี้เข็บตัวทอสองนิ้วนี่มั้งนี่มันยองตายอยู่หน้าบ้าน งูมื้อนั้นอยู่หลัง หลังคอกแบะมันแนมเห็นปึ๊บมันขาบสีดขาบสีดขาบสีดเลย
สุดยอดเลยโด
ถ่ายคลิปอยู่มีคลิปเลย เอฟ ซี ว่าโอ้สุดยอดองครักษ์เอฟซี
โดคือได้การใช่ปะ
ว่ะ
เออของครักเอ็ม
องครักษ์
ของครักโดโด
อืมองครักษ์ดู
โด
โด
เล่นน้ำเบิดคืนบ่มีการหนาวครับ โดโดนี่
มันคือหนามันเนี่ย
แข็งแรงอยู่
แข็งแรง
หน้าแหกมึงเข้าไปใกล้ๆมึง
บ่มีการหนาว
ไปตามมาตะปู
ฝนตกเล่นน้ำเบิดคืน
หน้าแหกเลย
นี่บอกลูก
เอายาเหลืองมาใส่ให้เพิ่น
แล้วไปขั้นเอียง
แต่กี้มันเป็นอันนั้นเนาะแม่เอามาตัวนี้มา
มันเป็นขี้เหือนตอนหน่อยๆเอามา
ขอบคุณพ่อแม่น้อง
จำน้ำ
ผม
เอฟ ซี ครับ
จำ
ผมบอกมันมัก
ที่ติดตามกับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
มันมักเล่นน้ำ
อืม
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ
มันเป็นขี้เหือนเอามาทีแรกว่าจะ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยว
จักหน่อยนี่
แม่นมันสิบ่เซา
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
จักหน่อยนี่คนแห้งๆนี่จักหน่อยก็แล่นไปลง
สวัสดีครับ